สวัสดีครับ คลิปนี้นำพระทางโชคลาภค้าขายนะครับ เป็นพระเก่านะฮะอายุประมาณร้อยร้อยปีได้นะฮะร้อยปีเศษๆนะครับ สร้างประมาณสองสี่หกหกหกกว่าเนี่ยฮะหกศูนย์หกกว่าเป็นต้นมานะฮะอันนี้เรียกว่านางกวักหลวงพ่ออิ่มนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ องค์นี้เป็นอาจารย์หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับเป็นพระที่เก่งมากนะฮะพระจะเป็นลักษณะของการปั้นหุ่นนะครับปั้นหุ่นทีละองค์นะฮะเพราะฉะนั้นพระแต่ละองค์ของท่านจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าปั้นหุ่นทีละองค์เห็นไหมจะไม่มีตะเข็บข้างนะครับจะไม่มีตะเข็บข้างเป็นพระปั้นหุ่นเทียนนะฮะปั้นหุ่นเทียนทีละองค์นะครับนะอันนี้เป็นรอยหักช่อนะครับเนี่ยเทเป็นรอยหักช่อค่านิยมก็ถ้าสวยๆอย่างนี้ถือว่าสวยมากนะครับสวยๆเงี้ยก็อยู่ราวพันปลายๆถึงหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับไม่ข้ามสองหมื่นนะฮะเป็นพระปั้นหุ่นเทียนนะครับทีละองค์เหมือนกับปั้นเอ่อปั้นดินน้ำมันนะครับแล้วก็เอ่อเอามาแปะๆนะครับนึกภาพออกนะฮะเห็นไหมฮะอย่างอ่าอย่างคิ้วอย่างนี้ฮะก็คือรีดปั้นเหมือนกับเรากิ้งกลมๆเส้นเล็กๆแล้วก็มาแปะแปะไปนะครับอย่างใบหูนะฮะก็เหมือนกับมาเห็นไหมฮะเป็นอย่างเงี้ยเห็นชัดเลยนะครับเป็นรอยเป็นรอยปั้นเอามาแปะแปะนะครับพระจะมีคราบขี้เบ้านะครับนะฮะพระเก่าๆเนี่ยดูไว้ฮะส่วนใหญ่จะคราบขี้เบ้าอย่างเงี้ยนะตามซอกลึกๆนะฮะขี้เบ้าไม่หลุดนะครับนี่นะฮะอย่างเงี้ยคราบขี้เบ้านะครับส่วนที่เป็นรูๆนี่ก็คืออ่าอย่างเงี้ยเป็นรูๆเนี่ยก็คือเม็ดกรวดเม็ดทรายนะฮะหลังจากที่หล่อมาเสร็จแล้วนะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายมันก็จะติดตามผิวนะฮะเม็ดกรวดเม็ดทรายก็จะหลุดออกภายหลังก็ทำให้เกิดรูส่วนใหญ่พระหล่อจะมีทั้งนั้นนะครับธรรมชาตินะฮะถ้าเก๊ๆก็ก็มีแต่ไม่ธรรมชาตินะครับนะฮะแต่อันนั้นตั้งใจทำนะฮะเนี่ยเป็นพระพระหล่อหักช่อ ยุคหลังเขาก็มีทำมานะถ้าคือรู้สึกว่าถ้าทำทำอย่างเงี้ยมันได้น้อยนะฮะแล้วก็ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกศิษย์เนี่ยท่านก็เลยถอดพิมพ์นะฮะถอดพิมพ์ก็จะมี มีเส้นประกบนะครับถอดพิมพ์ก็จะถอดพิมพ์ออกมาได้หล่อครั้งหนึ่งก็ได้ทีเป็นหลายๆองค์นะฮะ มีเส้นประกบ ของท่านน่ะส่วนใหญ่สังเกตนะฮะว่าเนี่ยตรง มือเนี่ยมือกวักเนี่ยจะจะจะไม่เกิน จะไม่เกิน ถึงจมูกนะครับเป็นอย่างนี้เกือบทุกองค์เลยนะครับ ศิลปะก็จะคล้ายๆกันนะฮะ แล้วก็อ่าดูดูดูผมนะฮะส่วนใหญ่ก็จะมี ผมหมดนะครับมีมีผม นะฮะ ช่างเขาไม่ลืมแกะนะ จะมีแทบทุกองค์เลยนะครับที่เห็นนะ เป็นรอยปะธรรมชาติ เนื้อเป็นโลหะผสมอย่างองค์เนี่ยพระเก็บไม่ได้ใช้นะฮะไม่โดน ไม่โดนเหงื่อไม่โดนมือสัมผัสก็ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อออกอมเขียวจะทำให้พระดูง่ายๆเลยนะครับ เหลืองอมเขียวนะฮะ เหมือนชินราชอินโดจีนก็ ชินราชอินโดจีนที่สองสี่แปดห้าก็จะเป็นเนื้อลักษณะนี้ถ้าเป็นเนื้ออย่างเงี้ยดูง่ายเลยนะฮะอมเขียวอย่างเงี้ย เห็นไหมอย่างเงี้ยก็เอามาปะ นะครับมาปะ แล้วก็เท ออกมานะฮะ อันนี้เป็นรอยหักช่ออมเขียว เป็นอาจารย์หลวงพ่อมุ้ยนะครับแต่หลวงพ่อมุ้ยนี่แพงกว่านะหลวงพ่อหลวงพ่อมุ้ยนี่ เล่นง่ายนะครับนะฮะ เพราะว่ามีหลากหลายรุ่นให้เล่นนะครับค่านิยมแพงแพงมากนะหลวงพ่อมุ้ยแพงกว่าอาจารย์ อ่าอย่างนี้นะฮะถ้าศิลปะสวยๆอย่างเงี้ย ก็น่าจะได้ประมาณหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะครับนะถ้าไม่สวยนี่หลักพันหลักพันต้นๆ ถ้ามีเส้นประกบข้างนะครับราคาก็จะถูกกว่านะครับอันนี้เป็นยุคหลังน่าจะ เจ็ดกว่านะฮะเพราะว่าท่านมรณะรู้สึกจะสองสี่แปดแปดศูนย์หรือแปดอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแปดกว่า สวยๆอย่างนี้มาขายผมผมก็ซื้อ เกินเกินเกินพันกลางๆนะฮะหกเจ็ดพันอย่างนี้นะฮะลองดูนะครับใครมีนะครับรับซื้อนะฮะ อย่างเงี้ยอย่างนี้ผมไม่ขายนะถ้าผมขายฟิตฟิตผมก็ขายหมื่นกว่าบาทนะครับ รับซื้อข้าวก็หกเจ็ดพันนะฮะ อ่ะคลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับขอบคุณครับ